นะคะวันนี้เราจะมาพบกับคุณครูนะคะจะมาฝึกสมาธิกันค่ะวันนี้นะคะเพื่อให้เด็กมีสมาธิในการเรียนรู้นะคะเสริมสร้างบุคลิกภาพของเด็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องแนะนำคุณครูก่อนนะคะ คนแรก คุณครูหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะครูโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนต่อไปคุณครูกุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
และคุณครูป้าแอนค่ะสวัสดีค่ะ กิจกรรมแรกนะคะเด็กๆฟังเพลงนะคะแล้วก็เดินตามคุณครูมาเลยนะคะเพลงขึ้นนะคะ เพลงแรกนะคะให้เด็กๆเดินตามคุณครู กางแขนออกค่ะ เด็กๆมีสมาธินะคะในการก้าวเดิน ดูเพื่อนๆด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะการคลี่เสื่อและการม้วนเสื่อค่ะ เด็กๆจับเสื่อนะคะให้หันมาหาตัวเอง สองมือคลี่เสื่อแล้วก็เลื่อนตัวเองไปข้างหลังค่ะ อย่าให้เสื่อขยับนะคะ ค่ะ ตอนนี้ เมื่อคลี่เสื่อเสร็จแล้วเด็กๆจะไปนำชุดตักนะคะชุดตักเป็นการฝึกสมาธิและก็กล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ เป็นชุดตักค่ะ เด็กๆจะมีสมาธิกับการตักนะคะ เด็กๆก็จะได้สมาธิแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อมือและตากับมือสัมพันธ์กันนะคะในกิจกรรมตักนี้นะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือคีบค่ะ การคีบนะคะก็คือคีบก้อนหินจากถ้วยหนึ่ง ไปอีกยังถ้วยหนึ่งนะคะ เป็นการฝึก สมาธิแล้วก็ กล้ามเนื้อมือนะคะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กเด็กๆก็จะได้ฝึกการคีบโดยการให้ตามือนะคะสัมพันธ์กันค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะ คือการเทน้ำจากเหยือกนะคะ เด็กๆจะจับเหยือกนะคะขึ้นมาโดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับที่หูเหยือกและก็ที่ก้นเหยือกนะคะ ค่อยๆเทจากเหยือกใบใหญ่สู่ใบเล็กนะคะ เด็กๆก็จะมีสมาธิกับการเทน้ำนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ตาและก็มือสัมพันธ์กัน เด็กๆจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ คุณแม่นะคะ คุณพ่อหาได้จากที่บ้านรอบๆตัวเด็กได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมม้วนเสื่อนะคะ ให้เด็กๆนั่งคุกเข่าที่พื้น มือทั้งสอง ม้วนเสื่อค่ะ โดยการคานเข่าตามเสื่อไปเรื่อยๆนะคะ จน ม้วนจนสุด ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกสมาธิ และก็การใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมฝึกสมาธินะคะ ของคุณครูในวันนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะ ได้ไปฝึกกันนะคะที่บ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเหลือให้เด็กๆได้ฝึกกิจกรรมนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับเด็กๆทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ